ผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 64 ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาติดตามรถเกี่ยวข้าว อำนวยการช่างครับวันนี้ครับ ตอนนี้มาเกี่ยวข้าวเหนียวนาปี 64 ของพ่อเสริมอยู่ครับตอนนี้ครับ เพราะว่าข้าวเหนียวก็ล้มพอสมควรครับ เอาไปครับไปติดตามชมเลยครับผม มาครับมาชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับ ข้าวเหนียวนาปี 64 รถเกี่ยวข้าวอำนวยการช่างครับเพิ่นมาจากจังหวัดพัทลุงครับ ตอนนี้บ้านเพิ่นก็เป็นฤดูฝนอยู่ครับ ฝนตกหนักน้ำท่วมครับ เพิ่นก็เลยถือโอกาสมาหากินแถวเรานี่นะครับอำเภอเชียงขวัญ มาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวนาปี ก็อย่าลืมไปติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ ไปติดต่อหมวดวิทย์ครับ ไปติดต่อหมวดวิทย์ครับตัวสูงสูง หน้าแหลมแหลม ตัดผมสั้นๆหน่อยครับ ใครจะไปเกี่ยวก็ไปติดต่อได้ครับ ครับแปลงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อครับ ไม่ไหวครับควันข้าวมันเยอะเหลือเกินครับมันเป็นคายข้าวครับ ก็อย่างนี้แหละครับข้าว มัน รอเกี่ยวใช้เวลานานครับ เฟืองก็เลยเปาะก็เลยแห้งครับ ครับหลังจากดูรถใหม่ไปแล้วเราก็มาดูรถเก่าบ้างครับ ผสมกันไปครับนาปีนาปังครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ก้อนคำคำน้อยบ้านแมดครับ ตอนนี้หำก็น้อยลงน้อยลงครับพี่น้องครับไม่รู้เป็นไรครับ <laughs> นี่ก็สอยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอาดูเอาข้าวขึ้นรถครับไปเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมขออำลาพาจากไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ผมก็ขอให้พี่น้องชาวไทยชาวโลกปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกคนครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย